สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สี่ เมษายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้นะครับพอจอย confirm อีกรอบนึงนะครับว่าลิเวอร์พูลมีงบใหญ่ให้เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์สร้างทีมใหม่นะครับรวมไปถึงคล็อปป์นะครับรู้ตัวว่าที่ผ่านมากินบุญเก่า ลดความสนใจมาทูอุสนูเนสแล้วก็รวมไปถึงข่าวอื่นๆติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลากหลายสาขา ต่างจังหวัดมี สาม สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงรถยนต์ SUZUKI SWIFT GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเต็มพิกัดมาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน ชุดสติกเกอร์ จี แอล Next Edition เสริมเอกลักษณ์ วัสดุตกแต่งบริเวณคอนโซลแล้วก็แผงประตูเป็นลายเคฟลาร์นะครับ พร้อมกับจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มพลังกับระบบหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะการขับขี่แล้วก็ความปลอดภัยครบครัน วันนี้ไปดูได้เลยนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือสนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th นะครับ ฝากผู้สนับสนุนใจดีไว้ด้วยนะครับ มาครับ เริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะฮะ มาดูโปรแกรมการแข่งขันก่อนคืนนี้วันอังคารที่ สี่ เมษายนนะฮะ นะโอ้โหลิเวอร์พูลมีเตะนะครับ เป็นเกมตกค้างศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะลิเวอร์พูลเตะคู่ดึกสุดครับตีสองนะถ่ายทอดสดทาง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่ง แล้วก็ในวันเดียวกันนี้ก็จะมีพวกบอร์นมัธเลสเตอร์อะไรพวกนี้เตะนะก็ดูโปรแกรมตามนี้ ส่วนพรุ่งนี้วันพุธ มันมีแมนยูเตะด้วยฮะ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงตอนนี้เราต้องมองแมนยูเป็นหนึ่งในทีมที่เราจะต้องไล่ล่าด้วยนะ คือถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย แมนยูนิวคาสเซิลสเปอร์เนี่ยเขาห้าสิบแต้มเท่ากันหมดเลย แต่ว่าสเปอร์เนี่ยเมื่อคืนวันจันทร์เนี่ยเขาเสมอ เขาก็ได้แค่ห้าสิบแต้ม แต่สเปอร์เขาแข่งมากกว่าทีมอื่นไง ดังนั้นถ้าเราจะมองว่าทีมที่ได้เปรียบเนี่ยมันก็จะเป็นนิวคาสเซิลกับแมนยูนี่แหละ ถ้าเราจะมองพุ่งไปถึง top four คือตอนนี้เอาเป็นว่าลิเวอร์พูลในจำนวนนัดที่เท่ากันเนี่ยตามอยู่แปดแต้ม นั่นอาจจะหมายความว่าในค่ำคืนนี้ที่เจอกับเชลซีเชลซีอยู่อันดับสิบเอ็ดนะหนักกว่าลิเวอร์พูลอีก แต่ว่าเราพูดกันให้เข้าใจว่า ถ้าว่ากันตามหลักแล้วคืนนี้แต้มเดียวก็ไม่พอ อาจจะบอกแบบนี้เลยก็ได้ถ้าแบบถ้านัดตกค้าง ยังเก็บแต้มไม่ได้ ยังเก็บสามแต้มไม่ได้ มันเหมือนเป็นไฟต์บังคับเหมือนกันครับว่าคืนนี้เจอเชลซีเราต้องแบบ งัดอีกรอบนึงอะไม่รู้ว่าจะไปงัดจาก โอ้โห พลังภายในจากไหนมาไม่รู้ล่ะแต่แบบต้องงัดออกมาแล้วต้องเอาชนะเชลซีให้ได้บุกไปชนะให้ได้สถิติการพบกันลิเวอร์พูลกับเชลซีเนี่ยตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วจนถึงตอนนี้ห้านัดในทุกรายการทั้งในลีกบอลทงบอลถ้วยนัดชิงอะไรต่างๆนานาก็ตาม เสมอกันมาห้านัดนะเสมอ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ สาม นัดหลังสุด หนักไปทางเสมอ ซึ่งถ้าถ้ายังออกผลเสมอก็ไม่พอออกแพ้ก็ยิ่งไม่พอเข้าไปใหญ่ เหมือนลิเวอร์พูลผมว่าลิเวอร์พูลเรามันต้องชนะครับไม่งั้นมันต้องอาจจะบอกว่าโบกมือลาแบบลาจริงๆอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเกือบลาแล้วตอนนี้แบบถ้าเป็นหลุมดำเนี่ยเราเหลือโผล่มาจากมือแล้วเกือบจะโบกมือหมดสุดมือแล้วฮะคือแบบ ประมาณนั้นนะครับส่วนผลงานครับก็แย่พอกันครับนะเชลซีไม่ชนะสองนัดหลังสุดแล้วก็ปลดไปแล้วครับแกรมพอตเตอร์ ตอนนี้ก็ใช้เป็นกุนซืออ่า ซาวตอนะฮะเป็นรักษาการไปก่อน ส่วน ของลิเวอร์พูลก็ไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันในทุกรายการตั้งแต่บอร์นมัธมาดริดแล้วก็มาเจอแมนซิตี้เจอแต่ของแข็งนะช่วงหลังแต่เจอของนิ่มอย่างบอร์นมัธก็แพ้เอาเป็นว่าแข็งหรือนิ่มก็แพ้หมดแล้วช่วงนี้นะฮะ มาดูสภาพทีมกันหน่อยนะครับก็ดีอาร์สยังไม่พร้อมสำหรับนัดนี้ครับคล็อป confirm นะแม้ว่าจะซ้อมได้เป็นสัปดาห์แล้วแต่คล็อปบอกว่าเราต้องเฝ้าระมัดระวัง เร่งเกินไปไม่ได้เกมกับอาร์เซนอลมีลุ้นมากกว่านัดนี้อ่าสุดสัปดาห์นี้เจออาร์เซนอลเนี่ย อาจจะมีลุ้นกลับมามีชื่อได้แต่นัดนี้ยัง แต่ถ้าเอาชัวร์เลยหลังเกมกับอาร์เซนอลคล็อปบอกว่าดีอาร์สกลับมาแน่นอนกลับมามีชื่อแน่นอนส่วนเตียโก้ก็กลับมาซ้อมแล้วคล็อปบอกเนี่ยเริ่มกลับมานะ yesterday ก็คือ วันจันทร์เนี่ยเตียโก้เริ่มกลับมาซ้อมกับ normal team training แล้วนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับวันอังคารดังนั้น เกมกับอาร์เซนอลเนี่ยมีลุ้นทั้งดีอาร์และโชต้ากลับมาแต่ถ้าหลังเกมกับอาร์เซนอลไปอีกน่าจะกลับมาแบบชัวร์ๆ แต่เกมนัดนี้ย้ำว่าสองคนนี้ไม่พร้อม ส่วนทั้งฝั่งเชลซีครับแน่นอนกุนซือรักษาการนะครับบูโน่ซาวตออย่างที่ผมบอกก็ต้องคุมทีมแทนไปก่อนในระหว่างที่ยังหากุนซือใหม่อยู่เนี่ย ก็อัปเดตตัวเจ็บนะครับก็คือสามคนที่ยัง ยังไม่พร้อมนะฮะก็คือเตียโกซิลวาเซซ่าอัปริโกเอต้าแล้วก็อามาโดโมยาเนี่ยสามคนนี้ยังเจ็บแบบพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนยังมีอีกหลายๆคนที่เหมือนอาจทยอยกลับมาซ้อมเมสันมงเมสันเมาส์อะไรพวกนี้แต่ว่าเรื่องสภาพความฟิตเนี่ยยังยังต้องเช็คฟิตอีกหลายคนเหมือนกันนะ เนี่ยอย่างโฟฟาน่าเซอร์ลิงเนี่ยเช็คฟิตนะฮะ ก็จะประมาณนี้นี่คือสภาพทีมของทางฝั่งเชลซีนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ ก่อนจะไปดู line up ที่คาดขออนุญาตพาไปดูบทสัมภาษณ์จากคล็อปกันก่อนนะครับคล็อปแกก็เหมือนโดนสื่อถามนะครับและแกก็ยอมรับนะครับว่า ความสำเร็จในอดีตเนี่ยมันช่วยผมเอาไว้อ่าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ ผมรู้ตัวดีว่าผมกินบุญเก่าอยู่นะคล็อปบอกว่าผมรู้ดีว่าเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเห็นได้ชัดอยู่แล้วแล้วพวกคุณอาจจะตั้งข้อสงสัยว่า ทำไมผมยังคงเป็นคนที่ยังนั่งอยู่ตรงนี้ได้ ทำไมผมยังไม่โดนปลดสักทีอ่ะเออผมรู้พวกคุณอาจจะสงสัยแบบนั้นนักข่าวนะ แต่ผมก็เข้าใจดี นะ คือคือการที่ผมได้นั่งอยู่ณตรงนี้ได้มานั่งสัมภาษณ์พวกคุณอยู่อย่างนี้เพราะว่า ผลงานในอดีตของผมทั้งหมดเลย มันไม่ใช่ผลงานในซีซั่นนี้หรอกเพราะว่าผลงานซีซั่นนี้แย่มาก ถ้าเกิดว่าไอ้ผลงานที่แย่ๆแบบนี้มันเกิดขึ้น ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่ผมทำงานเลยหรือซีซั่นแรกๆก็ตามเนี่ย มันอาจจะต่างออกไป ก็คืออาจจะโดนปลดได้ไงแต่ตอนนี้คือเหมือนผมก็รู้ตัวว่าผมกินบุญเก่ามันคือความจริงที่เป็นอยู่ตอนนี้ นะส่วนมันจะถูกหรือจะผิด ไอการที่ผมกินบุญเก่าจะถูกหรือจะผิดเรามารอดูกันในอนาคต แต่ผมยังคงมุ่งมั่นกับสโมสรอย่างเต็มที่จะใส่สุดเท่าที่ผมจะทำได้และเราก็จะและแน่นอนเรามีเจ้าของทีมที่ฉลาด พวกเขาเจ้าของทีมเนี่ยรู้ดีว่าสถานการณ์ของสโมสรเป็นยังไงพวกเขารู้ดี เดี๋ยวก็จะแก้ไขให้ให้ในช่วงซัมเมอร์นี่แหละนะครับแต่ตอนนี้ต้องลุยเท่าที่มีตอนนี้ไปก่อนนะครับผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยสโมสรผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาเป็นเครื่องรางของขลังหรือว่ามาเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังให้กับบ้านเรือนผมไม่ได้มาแบบนั้นผมมาเพื่อพยายามช่วยทีมตั้งแต่จุดวันแรกที่ผมมาเรามีการประชุมกันหลายต่อหลายครั้งในทีม นะเราพยายามคุยกันเพื่อพยายามส่งต่อทีมนี้ให้ไปข้างหน้า เราไม่ คือเราเล่นฟอร์มแย่มากในช่วงหลังๆซึ่งเราไม่ควรที่จะเล่นฟอร์มแย่บ่อยๆแบบนั้น ผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นไปแล้วเราต้องหาทางออกนั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามแก้ไขกันอยู่ นะแล้วคล็อปก็เหมือน confirm ได้ว่าเดี๋ยว เนี่ย ยังคืนนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมแน่นอนแต่จะเปลี่ยนเป็นใครยังไงบ้างไม่ขอบอก คือคืนนี้น่าจะมี rotation หลายตำแหน่งให้เห็นเลยนะ ซึ่งพอจอยเขียนเอาไว้เหมือนกันว่าตัวที่มีโอกาส rotation อาจจะเป็นพวกเนี่ยเห็นไหม โจโกเมสโรเบโตฟิมิโนโจเอลมาติบดาวินนูเยสพวกนี้มีโอกาสได้ออกสตาร์ทตัวจริงส่วนคนที่อาจจะโดน drop เช่น เทรนต์อาร์โนเฟอร์กิลฟันไดโมเมดซาร่าพวกนี้อาจจะโดน drop บ้างเพราะว่ามันก็เตะถี่ด้วยจากวันเสาร์มาต่อที่วันอังคารอ่ะมันมันวันพักน้อยด้วยอาจจะถึงเวลากับการที่ ต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงทีมด้วยแล้วคล็อปแกก็เหมือนพูดเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เราต้องกลับสู่ basic อีกครั้งหนึ่ง back to basic ซึ่งมันไม่ไม่ได้ happy หรอกที่เราจะต้องกลับมาสู่ basic อีกรอบหนึ่งแต่มันก็หลายๆทีมก็เป็นเมื่อเวลาเจอปัญหามันต้องกลับสู่พื้นฐานต้องเล่นทุกสิ่งทุกอย่างพื้นฐานให้ดีการเข้าปะทะการ challenge ต่างๆต้องทำให้ได้ ครึ่งหลังในเกมกับแมนซิตี้เจอเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ เราไปเปิดพื้นที่ให้กับแมนซิตี้มากไป ขนาดว่าเขาเปรียบเทียบให้ฟังนะขนาดว่าต่อให้เรายืนกันแน่นๆเนี่ย แมนซิตี้ยังเจาะเข้าไปยิงได้เลยแล้วถ้ายืนกันแบบไม่ compact ยืนกันแบบเปิดพื้นที่เยอะไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาบอกว่ามันเหมือนกับ birthday party for them เลยเหมือนกับเราไปจัดงานปาร์ตี้ วันเกิดให้กับแมนซิตี้เลยถ้าเรายืนเปิดพื้นที่อ่ะเขาเข้ามายิงยิงยิงเลยซึ่งนี่คือสิ่งที่เรากำลัง คุยกันอยู่เกี่ยวกับการยืนตำแหน่ง high line ว่าจะต้องเป็นยังไง high line คือการยืนสูงหรือบางช่วงที่ต้อง sit back ต้องถอยลงมาเล่นเกมรับอะไรต่างๆนานาก็ตาม อืม นะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่ เจอร์เกนคล็อปพูดนะฮะอ่ะทีนี้แน่นอนการเปลี่ยน เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะอ่ะของฝั่งเชลซีก็เพื่อนๆดูตามภาพเอาแล้วกันการเปลี่ยนกุนซือมันก็เดายากเอาของเราดีกว่า เน้นของเราไปส่วนฝั่งเชลซีเพื่อนๆดูด้วยตามภาพเอาเองนะ ลิเวอร์พูลเราเนี่ยสี่สามสามอ่ะฮูสกอร์บอกว่าอาจจะเปลี่ยนไม่เยอะฮูสกอร์บอกว่าโกนาเต้ฟานไดซิมิกาอาจจะเปลี่ยนแค่ฝั่งซ้ายซิมิกาฝั่งขายฝั่งขวายังอาโนอยู่มิดฟิลด์เนี่ยอาจจะเปลี่ยนคนนึงเอาเอเลียตออกเป็นมิลเนอร์ฟาบินโญกับเฮนโดยังอยู่ แนวรุกอาจจะเปลี่ยนกักโปออกเป็นฟิมิโน่แล้วก็เป็นซาร่ากับนูเนสอ่ะนูเนสกลับมาด้วยดาวินนูเนสกลับมาด้วยเพราะว่า ดาวินนูเนสนัดที่แล้วยังฟิตไม่พอก็เลยเป็นแค่สำรองอ่ะอาจจะเป็นฟิมิโน่นูเนสกลับมาพักโชต้ากับกักโปอะไรก็ว่ากันไปซาร่ายังอยู่แต่ว่า อันนี้จะค่อนข้างแย้งกับทางพอจอยนะเพราะพอจอยเชื่อว่า ซาร่าอาจจะโดน drop แล้วก็ รายชื่อผู้เล่นมันอาจจะแบบ หรืออาจจะไม่โดน drop ก็ได้แหละแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเป็นการคาดเดากันนะนะมันเดายากอยู่เหมือนกัน แบ็คขวาถ้า drop อาโนมันก็ต้องเป็นมิลเนอร์ถูกไหม เออแต่ว่ามันเดายากจริงนะแต่ผมว่าซิมิการ์น่าจะมาน่าจะต้องพักร็อบโบมั่งนะที่แล้วร็อบโบฟอร์มหลุด นูเนสเนี่ยมาแน่อ่ะถ้าถามผมนะกักโปผมว่าคล็อปชมอยู่ว่าเล่นดีน่าจะได้เล่นต่อ ซาร่าเนี่ยสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เฮนโดกับฟาบินโยคล็อปก็บอกว่าโอเคนะที่แล้ว แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าไม่โอเคแต่เราก็ไม่มีทางเลือกแล้วเพราะว่าติอาโก้ก็ยังไม่มา ไบเซติกก็เจ็บปิดเทอมไปใช่ไหม มันก็ไม่ได้เหลือเหลือทางเลือกแล้วหรือคุณจะไปใช้ออกเลตแชมเบอร์เลนจะไปใช้ เกอิต้ามันก็ไม่ได้ ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะถูกไหมฮะแล้วเกอิต้าน่าจะยังเจ็บอยู่ด้วย ก็ เดายากเนาะ ผมว่าค่ำคืนนี้ line up สิบเอ็ดตัวจริงค่อนข้างเดายากเพียงแต่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงจากนัดก่อนแน่นอน สิ่งที่ confirm เพื่อนๆได้มีประมาณนี้ อ่ะก็เดี๋ยวหลังจบเกมมาเจอกันในช่องเหมือนเดิมนะครับไลฟ์สดมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่ายังมีข่าวสารอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งเรื่องงบประมาณครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องงบประมาณของลิเวอร์พูล ที่พอจอยส์ confirm ว่ามีงบประมาณมหาศาลให้เจอร์เกนคล็อปได้ช้อปปิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับเป็นพื้น SPC Smart Mat วัสดุเกรด virgin ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหรามีขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่นด้วยความหนาถึงหกมิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายมากมายรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีใครสนใจซื้อได้ที่ Home Pro กรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ ฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วยนะครับ คือมันอยู่ในบทความตัวนี้แหละฮะไอ้ข่าวที่เจอร์เกนคล็อปพูดเนี่ยแหละแต่ว่าข้อมูลที่พอจอยเขียนเสริมให้ น่าสนใจมากๆให้ดูท่อนนี้ฮะ นี่ครับ เขาบอกว่า FSG ครับ will back Klopp in this summer นะ with significant money to spend in the summer market อ่ะ in the transfer market FSG จะหนุนหลังเจอร์เก้นคล็อปด้วยเงินจำนวนมหาศาล เนี่ย significant money เนี่ย to spend in the transfer market ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ นะ ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า คือข้อมูลชุดนี้เมื่อวานนี้ผมเพิ่งพูดไปว่า เมื่อวานนี้ผมเพิ่งพูดไปเมื่อวานใครน่าจะได้ติดตามแล้วว่า เฮ้ยใจจูดเบลลิงแฮมก็ยังอยากมาลิเวอร์พูลในขณะที่ลิเวอร์พูลก็พร้อมทุ่มถ้าเจอร์เก้นคล็อปยังคงยืนยันคำเดิมว่าเบลลิงแฮมคือคำตอบสโมสร FSG สโมสรแล้วก็กลุ่มทุน FSG จะพร้อมทุ่มให้เจอร์เก้นคล็อปแต่ทุกคนรู้ดีว่าคนเดียวไม่พอต้องซื้อหลายคนด้วย แต่เงินมีแน่พอมาวันนี้พอจอยน่าจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากวงในของเขาซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าพอจอยมีความน่าเชื่อถือสูงมาก มีเงินให้ช้อปปิ้งแน่ และท่อนต่อมาครับจูดเบลลิงแฮมนะ ให้ดูคำว่า remain the number one priority ไม่ใช่ number one target แล้วนะ คือมีคนเขาแคปได้ทันตอนแรกอ่ะพอจอยเขียนว่า number one target ความหมายมันต่างกันนิดนึงมันต่างกันที่น้ำหนัก number one target ก็คือเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่ number one priority มันแปลว่า นี่คือความสำคัญอันดับหนึ่ง ผมว่ามันหนักกว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งอีกความสำคัญอันดับหนึ่งคือนี่คือความสำคัญที่สุดแล้วที่ต้องทำในช่วงซัมเมอร์มันคือจูดเบลลิงแฮม วงในสโมสรออกมาบอกแบบนี้คือลิเวอร์พูลสู้สุดตัวเหมือนกันในเรื่องของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ท่อนต่อมาครับ and Chelsea Mason Mount is another target เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ต้องการล่าด้วย นี่คือข้อมูลจากพอจอยนะครับดังนั้น จูดเนี่ยตัวยืนแน่ๆ priority เลยแต่เมาส์อยู่ในข่ายพิจารณาแต่อาจจะไม่ใช่เมาส์ก็ได้สุดท้าย ไอคนที่นอกเหนือจากจูดมันอาจจะเป็นคนอื่นซึ่งชื่อมันมีอีกเพียบเลย นะ ชื่อมันมีอีกเพียบเลยให้เราติ๊กถูกตรง จูดไปก่อนส่วนเมาส์เนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยไว้ก่อนว่าเออก็ก็ก็ชอบลิเวอร์พูลเอาสนเหมือนกันแต่ว่ามันมีหลายตัวเลือกมากๆและลิเวอร์พูลก็มักจะเลือกตัวเลือกที่บางทีเซอร์ไพรส์เราก็มี ให้เราเปิดกว้างในตัวเลือกอื่นๆเอาไว้แต่ล็อกแค่จูดไปก่อนหนึ่งคน นึกภาพออกไหมจูดบวกบวกใครอันนั้นไอ้คำว่าบวกใครเนี่ยใครเนี่ยเป็นอะไรเอ่ยไว้เลยว่า มันยังพลิกได้แพงอีกเยอะนะฮะ อ่ะรอดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีงบประมาณอย่างที่วงในลิเวอร์พูลบอกมาหรือไม่ ทีนี้มาดูกันที่มาเทอุสนูเนสเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเหมือนกัน รายงานชิ้นนี้ครับมาจากจอห์นเพอร์ซี่ นักข่าวสายบอลในทางแถบมิดแลนด์ของเทเลกราฟ อ่าวู วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เนี่ยอยู่แถบมิดแลนด์จอห์นเพอร์ซี่มีวงในในแถบมิดแลนด์เยอะ ซึ่งข่าวนี้เกี่ยวกับมาทูนูเนสครับว่า ตอนนี้ วูฟแฮมตันเองก็ไม่ได้พึงพอใจฟอร์มการเล่นของมาทูนูเนสตั้งแต่ย้ายมาค่าตัว สี่สิบสี่ ล้านปอนด์มหาศาล มหาศาลสำหรับทีมอย่างวูฟแฮมตันแต่ซื้อมาแล้วยังแบบไม่ได้ มอบ ผลงานที่พึงพอใจได้เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้วูฟแฮมตันเองก็ยังอยู่ในข่ายของการหนีตกชั้นยังเสี่ยงตกชั้นอยู่ และเหมือนกับในเนื้อข่าวก็เขียนแล้วว่า เหมือนทางสโมสรคาดหวังว่านูนเยสต้องงัดฟอร์มออกมาให้เห็นได้แล้วว่าเราทุ่มเงินซื้อไปขนาดนี้ คุณต้องแบบช่วยเรามากกว่านี้สิคุณต้องแบบงัดฟอร์มออกมามากกว่านี้แต่แบบปัจจุบันยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีและถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลมันคือทาง เพอร์ซี่เขาเขียนเชื่อมโยงมาถึงลิเวอร์พูลครับ เขาบอกว่าด้วยเนี่ย ด้วยฟอร์มการเล่นที่แบบยังไม่ไม่น่าประทับใจเนี่ย ทุกอย่างชี้ว่าลิเวอร์พูลตอนนี้น่าจะหันไปพิจารณาเป้าหมายรายอื่น ที่อาจจะแพงกว่าแล้วก็ คุ้มค่ากว่าในซัมเมอร์นี้แล้วก็ได้โดยมันมันแปลโดยประมาณนั้นนะนะว่า เริ่มหันไปพิจารณาเป้าหมายอื่นแทนมาทิอุสนูเนสแล้วนั่นคือหนึ่ง แล้วก็สอง วูฟเองก็ เหมือนกับว่า วูฟอะไปถอนสัญญาออกนะครับ remove a clause คือจริงๆมันมีสัญญาอยู่ตัวหนึ่งครับในสัญญาของมาทิอุสนูเนสกับวูฟแฮมตันเนี่ยก็คือเป็นสัญญาที่ว่าลิเวอร์พูลสามารถมาซื้อต่อได้ แต่วงในของวูฟเนี่ยอย่างจอห์นพอซี่บอกว่าวูฟเอาเงื่อนไขสัญญานั้นออกไปแล้ว นั่นแปลว่า ลิเวอร์พูลอาจจะหันไปหาเป้าหมายอื่นเลยเพราะวูฟอาจจะ ตั้งค่าตัวทีนี้เกินห้าสิบล้านอาจจะเป็นโก่งเป็น หกสิบเจ็ดสิบ ล้านอะไรก็ว่ากันไปซึ่งถ้าเป็นราคานั้นลิเวอร์พูลก็มองว่าไม่คุ้ม นึกภาพออกไหม ไม่คุ้มที่จะลงทุนเลยกับฟอร์มที่แบบยังเล่นไม่ออกในปีแรกสักเท่าไหร่นะยังไม่น่าพอใจอะไรแบบนี้ และเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลมองไปที่เป้าหมายอื่นอย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมเมสันเมาส์แล้วก็ มอยเซสไกเซโดมากกว่า นี่คือสิ่งที่ ทางด้านวงในของทางฝั่งวูฟแฮมตันบอกมา ผมว่าเชื่อได้ไอ้ที่ว่าลิเวอร์พูลน่าจะลดความสนใจมาเทอุสนูเนสลงไปแล้วอาจจะเพราะว่าช่วงหลังอาจจะเนี่ยเขาก็ดูฟอร์มด้วยแหละ พอย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ว่าทำไมเราไม่ซื้อในซัมเมอร์ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ค่อยมั่นใจว่าซื้อมาแล้วจะช่วยอะไรได้แต่เพราะว่าเนี่ยอยู่กับวูฟก็ไม่ค่อยดีปีนี้แบบ ไม่ได้แบบโอ้โหปังสุดขนาดนั้นแหละ อาจจะมาเล่นดีตอนเจอเราแต่แบบก็นัดอื่นก็ไม่ได้ดีอ่ะนึกภาพออกไหมอืมส่วนข่าวกับคนนี้ก็มีข่าวลือโผล่เข้ามานะครับจากฟุตบอลอินไซเดอร์อันนี้ต้องกรองนะฮะแต่ว่า ไม่แน่มันอาจจะเป็นชื่อที่ลิเวอร์พูลสนใจก็ได้เพราะมันเป็นดาวรุ่งตรงสเปคอยู่แล้วอายุสิบเก้าปีเป็นกองกลางตัวรับนะครับโรเมโอลาเวียนะฮะหลายๆคนถ้าดูซาแธมป์ตันก็น่าจะรู้ว่าเออตัวนี้เป็นดาวรุ่งตัวเก่งนะทีมชาติเบลเยียม สิบเก้าปีทรงบอลคล้ายๆกับ เซฟานไบเซติดเลยนะ อินไซเดอร์บอกว่าลิเวอร์พูลสนใจแต่ก็มีหลายทีมด้วยมีเชลซีมีอาร์เซนอลมีแมนยูก็สนใจแมนซิตี้ด้วยแต่ทีนี้มันจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่ค่าฉีกสัญญาต้องใช้คำว่า สัญญาซื้อกลับ คือเป็นเป็นดาวรุ่งของแมนซิตี้ที่แมนซิตี้ขายให้กับทางเซาและแมนซิตี้มีเงื่อนไขในการซื้อกลับ สี่สิบ ล้านปอนด์ บวกกับส่วนแบ่งการขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตก็เท่ากับว่าเมื่อเอา สี่สิบ สี่สิบ ล้านปอนด์ไปหักส่วนแบ่งการขาย ยี่สิบ นั่นแปลว่าแมนซิตี้จ่ายในราคาแค่ สามสิบสอง ล้านปอนด์ เพียงแต่ว่า เงื่อนไขนี้จะใช้ได้ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ใช่ สองพันยี่สิบสาม นั่นแปลว่าถ้าใครจะซื้อในซัมเมอร์นี้ ซื้อได้โดยที่ไม่ต้องผ่าน แมนซิตี้ออปชั่นตัวนั้น สามารถซื้อได้เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ติดตามดู เอาเป็นว่าเราก็จำจำชื่อไว้ นะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าย้ำอีกทีว่าฟุตบอลอินไซเดอร์ยังไม่ใช่สื่อที่เราฟังแล้วเชื่อได้นะครับ โอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับชื่นชอบกันเป็นกำลังใจกันง่ายๆกดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสดต่างๆแล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้นะครับวันนี้หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ